ใน <coughs> คำสั่งนี้นะคะคำสั่งที่สอง <coughs> เราบอกว่า รายได้สุทธิของพลอยได้ถือเป็นรายได้ในงบกำไรขาดทุนเมื่อกี้ตอนปันส่วนเราก็ไม่ได้นำไปหักนะคะในแยกต่างๆพลอยได้ไม่นำไปหักเพราะว่ามันถือเป็นรายได้เพราะฉะนั้นในงบกำไรขาดทุนเดี๋ยวพลอยได้ที่ขายได้จะต้องมาอยู่ในงบกำไรขาดทุนละถ้าเป็นวิธีนี้ครูบอกแล้วว่าพลอยได้จะอยู่แค่งบใดงบหนึ่งเท่านั้นนะคะอ่ะ งบกำไรขาดทุนหลักการเดิมเลย นะคะขายนี่ได้มาจากหน่วยขายคูณราคาขายต่อหน่วยนะคะ เดี๋ยวเขียนให้นิดนึงก่อนก็ได้ หน่วยขายคูณ ราคาขาย ต่อหน่วยนะคะ แล้วก็ต้นทุนขาย ได้มาจาก หน่วยขาย คูณด้วย ต้นทุน ต่อหน่วยนะคะ นั้น ก็ หาเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้เลยนะคะเอ่อแต่เพียงแต่ว่าต้นทุนมันเปลี่ยนไปนะ หน่วยขายอย่างดีเราดูตรงไหนคะนี่เราดูที่เราเขียนเอาไว้ที่เราเขียนเพิ่มเติมเอาไว้ขาย สามหมื่น นะคะราคาขายของมันเนี่ยก็คือดูที่ชาร์ตสิบห้าบาทแต่ว่า ต้นทุนต่อหน่วยของดีนะคะต้นทุนต่อหน่วยของดีสิบสองบาทเนี่ยสิบสองบาทก็ไปคูณสิบสองบาทก็จะได้ สามหมื่นหกพัน เห็นไหมคะ สามหมื่น คูณคูณสิบห้าแล้วก็ เท่ากับแล้วก็สิบสองเท่ากับนะคะ สามหมื่น คูณคูณ อ่ะ สามหมื่น คูณคูณซึ่ง D เนี่ยถ้าดูจากชาร์ต D ขายได้หน่วยละสิบห้าเราก็กด สิบห้าแล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับนะคะ สิบห้ากดเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ของ D เราดูเมื่อกี้ตารางของ D มันกี่บาทคะสิบสองแล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับ เราก็จะได้ สามแสนหกหมื่น ส่วน F F นะคะอ่ะ F ก็ไปดู F ขายได้กี่หน่วย ห้าหมื่น ห้าหมื่น กิโล กิโลละสี่บาท ห้าหมื่น คูณคูณสี่เท่ากับ แล้วก็ไปดู F ว่ามันมี กี่บาท สามจุดสอง ก็ไปคูณ สามจุดสอง เนี่ยค่ะ ก็ไล่ไปเรื่อยๆ H ก็เหมือนกันอ่ะ H ขายได้เท่าไหร่ สองหมื่นห้าพัน คูณคูณ ราคาขายอยู่ที่ ยี่สิบ เท่ากับ แล้วก็ต้นทุนต่อหน่วยของ H นะคะ F H มีอยู่ สิบเจ็ด ก็คูณ สิบเจ็ด เนี่ยค่ะ ก็ไล่ไปจนครบ นะคะ เราก็จะได้ ยอดขายของแต่ละผลิตภัณฑ์ออกมานะคะ แล้วก็รวมยอด หักด้วยต้นทุนขายก็เป็นกำไรขั้นต้น หักค่าใช้จ่ายขายและบริหาร ซึ่งในโจทย์บอกไว้แล้วว่ามีอยู่ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ยังไม่จบตรงนี้ เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์พลอยได้ถือเป็นรายได้ของเรานะคะ ต้องมาบวกรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์พลอยได้ ซึ่งผลิตภัณฑ์พลอยได้ เราขายได้เอาเฉพาะที่ขายนะคะ เฉพาะที่ขาย บี หนึ่ง ขาย หนึ่งพัน เห็นไหมคะ หนึ่งพัน ถุง บี หนึ่ง ขาย หนึ่งพัน ถุง ถุงละ ห้า บาทเนี่ยก็ หนึ่งพัน คูณ ห้า บี สอง ขาย สองพัน ถุง ถุงละ ไอ้ สองพัน ถัง ถังละ สิบแปด บาทนะคะ ก็เอาของ บี หนึ่ง กับ บี สอง มาทำไมกัน บวกกันนะคะ เฉพาะส่วนที่ขายนะ เอาเฉพาะส่วนที่ขายมาคิด ก็จะได้เอามาบวกนะคะ ก็จะได้กำไรสุทธิออกมานะคะ อ่ะ เหลืออีกงบหนึ่ง งบแสดงฐานะการเงิน เอ่อ มูลค่าของสินค้าคงเหลือที่จะปรากฏในงบแสดงฐานะการเงินนะคะ จะไม่มีผลิตภัณฑ์พลอยได้ เพราะพลอยได้มันไปอยู่ในงบกำไรขาดทุนแล้ว วิธีนี้นะคะ ไม่มีพลอยได้ก็จะมีแค่ D F H I J เฉพาะส่วนที่เหลือ ไอ้ตรงนี้ถ้าเราทำไว้แล้วใน ชาร์ตของเราเนี่ย เราไม่ต้องมาเขียนอันนี้แล้วว่าเอาอะไรมาลบเนี่ย อันนี้คือ เราเห็นเพราะว่าอะไร เพราะเราเขียนไว้ในชาร์ตแล้วอ่ะให้ดูชาร์ต ถ้าถ้ายังไม่ได้เขียนในชาร์ตนั่นแหละ ค่อยไปต้องไปหาไล่หา แต่ถ้าสะดวกเราทำงบเราก็เขียนไว้ในชาร์ตเลยมันก็จะสะดวกกว่า อย่าง D นะคะเนี่ยเราเขียนไว้แล้วว่า หกพัน หกพัน แต่เวลาคูณอย่าเผลอไปคูณราคาขายนะ ต้องคูณต้นทุนต่อหน่วย ต้นทุนต่อหน่วยหามาจากไหน จากตารางที่เราทำการปันส่วนนั่นแหละนะคะ เราก็จะได้ออกมาครูเขียนไว้ให้นิดนึงนะคะ มาจาก จำนวน สินค้า ที่เหลือ เออจริงๆเขียนสั้นๆพอละครูเขียนแค่หน่วยที่เหลือ คูณกับ ต้นทุน ต่อหน่วย ไม่ต้องเปลี่ยนละนะคะ คูณกับต้นทุนต่อหน่วยเอาหน่วยที่เหลือคูณต้นทุนต่อหน่วยเราก็จะได้ออกมาเมื่อกี้ต้นทุนต่อหน่วยตามตารางเลยก็จับมาคูณกันก็จะได้ นะคะ จบแล้วในบทนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเราลองต้องไปลองฝึกทำดูนะคะ